นี่นะครับ FC จาก TikTok มาแก้ยางกินในครับ revo พี่มานี่หน่อย revo นะครับ แก้ยางกินใน พี่ตามผมมาจากไหน TikTok ป่ะ
ใช่ครับ
พี่มาจากไหนครับ
ครับ ปทุมครับ
ปทุม นี่ผมจะแจ้งพี่ฟังว่ารถค่าเดิมพี่เป็นยังไงเพราะล้อพี่แบะอยู่ใช่ไหม
ครับ
ล้อแบะอยู่ ตัวนี้ล้อแบะอยู่ ผมวัดค่ามาได้พี่เห็นไหมว่า ล้อซ้ายติดลบ 0.8 ข้างขวาติดลบ 0.6 คัตเตอร์พี่ก็กินซ้าย รถวิ่งไหลซ้ายนิดๆถามว่าทุกคนก็ถามว่า revo มันแก้ได้ไหม ตัวนี้ของพี่ผมบอกว่าแก้ได้ เพราะอะไร ผมไม่รู้ว่าพี่ตั้งศูนย์ว่างหรือเปล่า แต่ว่าลูกเบี้ยวพี่ไม่เคยปรับเลย
ยังครับยัง
นี่ ลูกเบี้ยวมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้ายังไม่เคยปรับนี่ครับ นี่ จะอยู่อย่างนี้ แสดงว่ายังไม่เคยปรับ อย่างนี้ปรับได้ครับ ไม่ต้องแก้อะไรมาก ตั้งศูนย์จบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมลงคลิปพี่ลองขับดูแล้วดูล้อมันตรงไม่ตรง แล้วพี่คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผมขอบคุณพี่
ครับผม